จากเมื่อก่อนเนี้ยเรามีน้องหมาเป็นเบบี
ค่ะ
ณวันที่เราเป็นคุณแม่มีเบบีอะค่ะตอนนั้นเราตั้งใจหรือเปล่าคะ
โอ้โหตั้งใจค่ะแต่งงานมาตอนแรกเราคุยกันว่า จะใช้ชีวิตแบบ2คนอย่างเงี้ย1ปี ทีเนี้ยพอแต่งงานกันไปเสร็จ6เดือนสามีก็บอกว่าพี่ว่าเริ่มอายุเยอะแล้วเนาะ <laughs> ทีเนี้ย เรามาเริ่มแบบเปิดอู่กันเลยดีกว่าเพราะว่ามันไม่ใช่ว่าเราเปิดปุ๊บมันจะติดปั๊บเลยเพราะว่าเราก็ไม่ได้แบบเหมือนวัยรุ่นอะไรมากมายทีเนี้ยปรากฏว่าพอเปิดอู่ปั๊บติดเลยค่ะ
เปิดปุ๊บติดปั๊บ
ติดปั๊บเลยค่ะ
มีความสุขไหมคะ
มีความสุขเหมือนลูกแบบรอมาเกิด
ชีวิตของการเป็นคุณแม่สนุกไหม
สนุกค่ะต้องบอกว่าสนุกแล้วก็เป็นสิ่งที่ทำให้เราอ่ะมันเติมเต็มอ่ะจากตอนแรกที่เราเป็นสามีภรรยามันก็คือสามีภรรยาแต่ว่าพอมีลูกอ่ะเหมือนลูกเป็นสายเลือดของเราเวลาเรามองเขาอ่ะเรามีความรู้สึกว่าอุ๊ย นี่หรอที่อยู่ในท้องเรามันเป็นความรู้สึกที่แบบเฮ้ยฉันเป็นแม่คนแล้วหรอน้ำตาไหลแล้วก็จำได้จนถึงทุกวันนี้
เราเป็นแม่ที่เลี้ยงลูกยังไงคะ
ความตั้งใจอยากเลี้ยงลูกเหมือนกับที่ คุณพ่อคุณแม่เลี้ยงเรามาแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยเราอาจจะต้องมีอะไรที่เปิดกว้างกว่านั้นด้วยสังคมด้วยโลกสมัยนี้ก็คือคิดว่าเราอยากจะเลี้ยงให้เขามีความรู้สึกว่าไม่ได้เป็นคนที่ judge นะว่าอันนี้คือผิดอันนี้คือถูกไม่ได้เป็นคนที่แบบไปบอกว่าห้ามทำอย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเรามีความรู้สึกว่าอยากให้เขาลองนะแต่ว่า ให้เขารู้ว่าอะไรที่มันทำแล้วเจ็บตัวหรือทำแล้วมันไม่โอเคอะไรเงี้ยก็อย่าทำอีก